สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money สองสี่ห้า นะครับกับรายการ Money Free for You นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดต ครั้งที่สองนะครับผมเป็นการอัปเดตครั้งที่สองนะครับ อของนะครับ CryptoTab นะครับ Bitcoin นะครับผม เครื่องมือเบราว์เซอร์ขุดเหรียญ Bitcoin นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่าก็ไปตรงนี้ก่อนนะครับ Your Balance นะครับคลิกเข้าไปนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่าผมขุดมา ตั้งแต่ตอนที่ถอนไปรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่า อ่า ประวัติการถอนยังไง <laughs> ประวัติการถอน ผมไม่ได้ใช้นานเลยนะครับตัวนี้ก็เพิ่งกลับมาใช้ได้ไม่นานนะครับมาเหมือนกับ ขุดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่า balance update ดูยังไง ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับ เปิดขุดไว้อย่างเงี้ยเวลาแบบใช้งานคอมต้องเปิดเปิดไว้เฉยๆนะครับผม อ่ะเอาง่ายๆผมก็ถอนไปแล้วแหละรอบหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะทิ้งช่วงมาประมาณ สองเดือนนะครับ น่าจะสองเดือนแหละคร่าวๆนะครับสองเดือน บวกลบกันทั้งขุดบ้างไม่ขุดบ้างประมาณสองเดือนนะครับ สองเดือนได้มา ศูนย์จุดศูนย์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 หกหนึ่ง นะครับ บี ที ซี นะครับอ่าตีเป็นเงินคือตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่งจุด หนึ่งแปดสามหก ก็สามสิบบาท <laughs> สามสิบกว่าบาทนะครับผม สองเดือนนะครับตกเดือนละสิบห้าบาท อืม <laughs> ค่าไฟใช้ใช้คอมหรือเปล่า <laughs> นะครับผมอ่าก็มาอัปเดตให้คือคือมันจ่ายปกติครับจ่ายปกติ ที่จริงอ่ะอ่า ใครที่จะทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะครับ อ่าใช้มือถือนะครับไปดูไปดูมือถือเก่าๆก็ได้นะครับ อ่าไปหามือถือเก่าๆอ่ะเครื่องสี่ห้าร้อยนะครับผมสี่ห้าร้อยอาจจะงงว่ามือถืออะไรสี่ห้าร้อยนะครับคือมันมีมือถือยกกระสอบนะครับ คือผมเนี่ยเป็นเป็นพ่อค้านะครับของมือสองเนี่ยผมจะรู้นะครับแล้วไอ้มือถือยกกระสอบมันมีนะครับแต่เราไม่ต้องไปยกกระสอบ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมานั่งคัดมาส่งซ่อมนู่นนี่นั่น เราไป อ่า ตลาดตลาดไอทีมือสองก็ได้นะครับ ตลาดไอทีมือสองลอง search Google ไปนะครับ อ่าตลาด อ่าอะไรอ่ะที่ดังๆนะครับผม มีนะครับมีมีลองลองหาดูนะครับผมนั่นแหละเราไปหาซื้อมานะครับโทรศัพท์อ่ามือสอง อ่า Android หก ขึ้นไปใช้งานได้หมดเลยนะครับใครที่จะมาขุดตัว CryptoTab นะครับ อ่าก็ เอามาสมัครนะครับสมัครบัญชีนะครับผมอ่าสมมุติมีสี่เครื่องก็สี่บัญชีสี่อีเมลแล้วก็สี่กระเป๋า Bitcoin นะครับมันถอนเข้ากระเป๋าเดียวกันไม่ได้นะ สี่กระเป๋า Bitcoin นะครับผมสี่อีเมลนะครับ เสียบชาร์จขุดนะครับผม อ่าแล้วทีนี้นะครับในการขุดผ่านแท็บเล็ต มือถือ เราต้องเสียค่าซื้อแอปพลิเคชันนะครับเสียค่าซื้อแอปพลิเคชันนะครับอ่า CryptoTab CryptoTab เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม C R Y P นะครับ CryptoTab มันจะมี CryptoTab Pro ด้วยนะครับ ในตัวเสียเงินก็คือ CryptoTab Pro แหละนะครับผม อ่ะนะครับผมเนี่ย CryptoTab Pro นะครับ เดี๋ยวผมเอาจอขึ้นให้ดูอ่ะเนี่ยครับ CryptoTab Pro จะเสียเจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเราจะได้อะไรบ้างนะครับเจ็ดสิบบาทเราก็จะได้เหมือนหน้าคอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับเหมือน พี ซี เลยเหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะครับก็คือสามารถขุดได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราใช้เวอร์ชั่นธรรมดาเนี่ยเวอร์ชั่นปกตินะครับ มันจะไม่สามารถขุดได้แต่มันแค่ดูรายละเอียดได้ว่าตอนนี้กำลังขุดเท่าไหร่เราขุดได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเสียเงินซื้อเนี่ยเจ็ดสิบบาทก็สามารถขุดได้เลยนะครับต่อเครื่องนะครับ สองเครื่องก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองทุนลองดูนะครับผมถามว่ามีคนทำไหมนะครับมีนะครับมีคนทำเยอะด้วยนะครับถ้าเราไปเช็คใน ประวัตินะครับเช็คใน ข้อมูล เขาเรียกว่าอะไร ความนิยมอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีอีกหลายๆกลุ่มเลยนะครับที่เขาทำ CryptoTab กันเนี่ย เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับผม ขุดเป็น จริงเป็นจังเลยแหละนะครับผม บางคนก็ลงทุนซื้อ ชุด แผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อจะชาร์จมือถือโดยตรงเลยไม่ต้องใช้ไฟบ้านก็ประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่งใช้แต่อินเทอร์เน็ตล้วนๆนะครับส่วนอินเทอร์เน็ตนะครับผม ผมก็จะแนะนำนิดนึงว่าบางคนใช้รายเดือนเขาบอกโอ้ใช้รายเดือนเพื่อจะมาขุด แค่นี้มันจะคุ้มไหมนะครับผมผมแนะนำว่ามันจะมีซิมเทพอยู่นะครับซึ่งผมก็ใช้ซิมเทพอยู่นะครับซิมเทพคือจะเป็นซิมเหมารายปีนะครับแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งก็คือถ้าเราจะใช้ต่อก็ใช้ได้นะครับแต่โปรโมชั่นเราจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนมากเขาใช้เสร็จก็คือทิ้งนะครับเขาเลยเรียกว่าซิมใช้แล้วทิ้งนะครับผม จ่ายรายปีนะครับปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย ตกเดือนละหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตก็ความเร็วจะแตกต่างไปแล้วแต่ ค่ายนะครับ อ่าอาจจะเป็น อ่าความเร็วเน็ต no limit นะครับอ่าจำกัดเน็ตอยู่ที่แปดสิบกิกต่อเดือนหรือว่าอ่า อ่าเน็ตไม่จำกัดความเร็วสูงสุดสิบเมกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เราก็ไปเลือกดูนะครับ แล้วก็ เอามาแชร์เป็น Wi-Fi นะครับใช้ Hotspot แชร์ Wi-Fi นะครับหรือใช้ Pocket Wi-Fi แชร์ Wi-Fi ก็ได้นะครับอันนี้ผม guideline สำหรับคนที่อยากจะทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมันสามารถทำได้นะครับผมแนะนำช่องทางการประหยัดต้นทุนให้นะครับผม สมมุติเราใช้ Pocket Wi-Fi นะครับ Pocket Wi-Fi เนี่ยมันเชื่อมต่อได้สูงสุดอยู่ที่แปดเครื่องนะครับซึ่งผมก็มีผมก็ใช้ Pocket Wi-Fi อยู่ ของผมเนี่ยมันต่อได้แปดเครื่องนะครับ อ่าเหมาจ่ายเดือนละร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยหารแปดนะครับก็ตกเครื่องละเท่าไหร่ สิบกว่าบาทนะครับตกเครื่องละสิบกว่าบาท ค่าเน็ตรายเดือนอย่างเงี้ยนะครับผม ค่าไฟถ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ อ่า ฟรีนะครับหรือว่าจะเอามาหารตัวเฉลี่ยค่าคุ้มทุนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับถ้าลงทุนใหม่นะครับผม ถามว่ามันคุ้มไหมก็ต้องลองดูนะครับส่วนตัวผมยังไม่เคยลองเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นนะครับก็แค่แบบขุดนะครับให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเขาก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมถอนเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็แนะนำเบื้องต้นไปแล้วนะครับส่วนใครสนใจอยากสมัครสมาชิกลองใช้งานนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ อ่าคลิปแรกผมแนะนำวิธีการสมัครไปแล้วแหละการสมัครก็ไม่ยากนะครับแค่ อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นมือถือนะครับถ้าเป็นมือถือเนี่ยนะครับ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็สมัครในนั้นเลยง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นพวก พี ซี Notebook อ่าคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า ติดตั้งเบราว์เซอร์นะครับมือถือมันก็ต้องติดตั้งเหมือนกันแหละนะครับผม ติดตั้งเบราว์เซอร์ลงเครื่องนะครับก็สมัครผ่านอีเมลนะครับกรอก กระเป๋าบิตคอยอะไรพวกนี้นะครับผม Withdraw บี ที ซี นะครับก็คลิกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ถอนนะครับเขาถามหา Bitcoin address นะครับ Bitcoin address เดี๋ยวผมไปเอากระเป๋า Bitcoin ก่อน balance ที่ผมถอนได้ก็คือตามนี้เลยนะครับ ผมใส่กระเป๋า Bitcoin ก่อนนะครับ กระเป๋า Bitcoin แล้ว ก็จำนวนนะครับจำนวนก็ใส่ไปเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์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  หกหนึ่งหกห้า นะครับอ่าหกหนึ่งหกห้า อ่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็ คลิก withdraw นะครับคลิกไปเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไป confirm email สักครู่นะครับผม confirm email สักครู่นะครับ เครื่องจะหน่วงๆนิดนึงนะครับตอนนี้ผมเปิดหลายหน้าต่างมาก Confirm นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า มันจะเข้าเร็วไหมนะครับ ซึ่งรอบนั้นผมถอนก็เข้าภายในวันนั้นแหละนะครับ Confirm อ่ะนะครับ ผมกดยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ รอนะครับ รอ ตอนนี้ก็รอครับผม ผมกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเนี่ยครับ คือยอดที่ผมถอนไป <coughs> ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็ถอนไป อ่ารอบที่สองก็รอ รอเงินเข้านะครับ ก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแหละนะครับ เงินเข้านะครับ ก็รอไม่นานนะครับ รอไม่นาน ก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาอัปเดต การถอนนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ใช้งาน CryptoTab กันอยู่นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ